รู้เท่าไม่ถึงการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อประมาณ 30 ปีที่ผ่านมา ในสมัยที่คุณสนยังเป็นวัยรุ่น โดยคุณสนชอบไปส่องสัตว์นั่งห้างเวลากลางคืนกับลุงสวน เพราะช่วงนั้นทางการยังให้สัมปทานสัตว์ป่าอยู่ จึงไม่ผิดกฎหมาย เดือนหนึ่งก็จะเข้าป่ากันประมาณ 2-3 ครั้ง โดยครั้งหนึ่งก็ประมาณ 3-4 วัน แล้วช่วงหนึ่งในตอนเช้า ลุงสวนก็มาชวนคุณสนตั้งแต่เช้า และบอกว่า พอดีลูกกล้วยป่ามันสุก จะชวนไปดักยิงอีเห็นกัน แล้วไปทำห้างนั่งยิงกันด้วย แล้วเพื่อนของคุณสนที่อยู่ด้วย2คนเกิดได้ยินเข้า จึงขอเข้าไปด้วย ปกติลุงสวนจะไม่ให้ใครไปด้วย เพราะกลัวว่าจะไปทำผิดผีกัน คุณสนเลยขอร้องว่าขอให้เพื่อนไปด้วย ลุงสวนก็เลยอนุญาต แล้วเรียกเพื่อนของคุณสนไปอบรมว่า ห้ามเอ่ยชื่อกัน และห้ามทำอะไรก่อนที่ลุงสนจะบอก เพื่อนของคุณสนก็รับปาก พอเตรียมข้าวของเสร็จแล้ว ก็เดินเข้าป่ากันไปประมาณ 7 กิโลเมตร จนถึงตีนเขา ลุงสวนจึงทำพิธีเปิดป่า เพราะลุงสวนเป็นคนมีวิชาอาคมอยู่พอสมควร โดยลุงสวนได้จุดธูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ต้อนพวกสัตว์ที่หมดอายุขัยแล้วมาให้พวกเราหน่อย พอเสร็จพิธีก็เดินขึ้นเขากัน ขึ้นไปได้ไม่ถึง1 กิโลเมตร ลุงสวนเจอค่างตัวหนึ่ง ก็เลยยิงค่างได้ โดยตัวมันใหญ่พอสมควร จากนั้นก็ตัดกิ่งไม้หามกันขึ้นไป กะว่าจะไปทำกินกันตอนเย็น แล้วก็เดินกันต่อไปอีกประมาณ4 กิโลเมตร เวลาประมาณบ่าย 3 โมง ก็เลยนั่งแล่ค่างเอาเนื้อออก เอากระดูกกับหนังกองไว้ โดยลุงสวนได้ใช้ให้เพื่อนของคุณสน2คนไปตักน้ำ แล้วทางเดินที่จะไปตักน้ำ มันจะต้องผ่านโป่งดินใหญ่ ซึ่งตรงจุดนั้นช้างจะลงมากินดินโป่งทุกคืน ลุงสวนก็กำชับว่าให้เดินผ่านไปเฉยๆ อย่าไปทำอะไร แล้วก็ฝากเอากระดูกกับหนังค่างไปทิ้งด้วย ด้านเพื่อน2คนก็รับปาก เวลาผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพื่อนของคุณสน2คนก็เดินกลับมา แล้วก็มาทำอาหารกินกันปกติ จนประมาณ5 โมงเย็นใกล้จะมืด ก็เตรียมฟืนกับไฟฉายให้พร้อม นั่งรอเวลาให้ท้องฟ้ามืด จะได้ไปนั่งดักยิงสัตว์ สักพักได้ยินเสียงช้างวิ่งแตกฝูงกัน และร้องลั่นป่า ลุงสวนลุกขึ้นทันทีแล้วพูดว่า ช้างมันตื่นอะไรวะ คุณสนก็ลุกขึ้นตามแล้วบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันลุง แล้วคุณสนก็สังเกตเห็นเพื่อนของตนเองนั่งหัวเราะกันอยู่2คน ลุงสวนก็เลยถามว่า เฮ้ย เมื่อกี้ตอนที่พวกเองไปตักน้ำพวกเองทำอะไรหรือเปล่าวะ เพื่อนก็ตอบว่าไม่ได้ทำจนลุงสวนเค้นหนักขึ้นและพูดว่า พวกเองบอกมาเร็วๆถ้าพวกไม่บอกข้านะพวกเองออกไม่ได้แน่พวกเองตายคาป่านะรีบบอกมา สักพักเพื่อนของคุณสนเลยยอมบอก เขาบอกว่าหนังข้างที่ลุงสวนให้เอาไปทิ้งเขาได้เอาเถาวัลย์ไปมัดแขนและขาทั้งสองข้างขึงมันไว้ตรงโปร่งที่ช้างจะลงไปกิน โดยตั้งใจว่าจะทำให้ช้างตกใจ ลุงสวนคิดว่าแย่แน่เลยสั่งให้ยิงปืนออกให้หมดทั้งสี่กระบอกจนหมด แล้วลุงสวนก็ล้วงมือเข้าไปหยิบของในย่ามออกมา มันเป็นกระสุนตะกั่วสีดำๆแล้วแจกให้คนละสี่ลูกแล้วรีบบรรจุลงไปในปืนทันที พอบรรจุกระสุนกันเสร็จก็สั่งให้รีบวิ่งไปหาที่โล่ง ทุกคนถือของแล้วรีบวิ่งออกไปทันทีจนไปเจอที่ชาวบ้านเขาถางป่าไว้เตรียมจะทำไร่ ลุงสวนก็พาคุณสนและเพื่อนๆไปนั่งตรงกลางแล้วก็จุดธูปทำพิธีแล้วใช้พานท้ายปืนขีดล้อมเป็นวงกลมใหญ่ๆแล้วเข้าไปนั่งข้างในกันสี่คน แกสั่งขึ้นมาอีกว่าให้ถือปืนไว้ถ้าไม่ได้สั่งอะไรห้ามทำและห้ามวิ่งออกจากเส้นวงกลม จะกำชับอยู่แบบนี้ตลอด เวลาประมาณ 2 ทุ่มคุณสนและลุงสวนก็นั่งกันอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ โดยป่าใหญ่ทั้งป่าไม่มีเสียงอะไรเลยไม่มีเสียงนกร้องหรือแม้แต่เสียงแมลงเงียบจนบางครั้งเหมือนกับอาการหูอื้อซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติของป่ามาก โดยคุณสนก็นั่งเหงื่อไหลคิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วลุงสวนก็สั่งขึ้นมาว่า จำไว้นะถ้าเห็นอะไรให้ฉายไฟส่องทันทีเอาให้มันสว่างเลย แล้วสักพักหนึ่งเวลาประมาณ 4 ทุ่ม คุณสนสังเกตเห็นเหมือนเงาคนยืนอยู่ข้างต้นไม้แถวแถวตีนป่า คุณสนก็เลยฉายไฟไปทางนั้น แสงไฟกระทบกับดวงตาของเงาที่ยืนอยู่เห็นเป็นสีแดงสองข้าง คุณสนเลยยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วเสียงของลุงสวนบอกว่ายิงเลยยิงเลย แล้วคุณสนก็เลยเหนี่ยวไกปืนทันทีจากนั้นก็ได้ยินเสียงล้มตึงแล้วดิ้นอยู่กับพื้นแล้วก็เงียบไปแล้วสักพักหนึ่งก็มีเงาตาแดงๆโผล่ออกมาอีก ทุกคนเลยช่วยกันยิงแต่สิ่งนั้นมันก็ยังมากันเรื่อยๆกระโดดขึ้นกระโดดลงจากต้นไม้อยู่ตรงตีนป่า จนเวลาเกือบจะ 2:00 นเงานั้นก็เริ่มสาลงไปเรื่อยๆจนถึงสว่าง พอได้ยินเสียงไก่ขันทุกคนก็โล่งใจ ลุงสวนบอกให้เก็บของกลับแต่คุณสนอยากรู้ว่ามันคืออะไรเพราะเวลายิงไปแล้วก็ได้ยินเสียงมันล้มลงแล้วดิ้นอยู่กับพื้นก็เลยเดินเข้าไปดู ปรากฏว่ามีแต่ศพลิงนอนตายเกลื่อนกลาด เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เพราะว่าลิงเป็นสัตว์ที่จะไม่ออกหากินตอนกลางคืน ลุงสวนเลยบอกว่าให้รีบเก็บของกันเร็วๆจะได้รีบกลับ จากนั้นทุกคนก็ลงจากเขาไปเข้าหมู่บ้านกัน และก่อนที่คุณสนและเพื่อนๆจะเข้าบ้าน ลุงสวนตะโกนมาว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าบ้านไปวัดก่อนเลย คุณสนก็งงว่าไปทำไมที่วัด จึงพากันไปที่วัด ไปยืนกันอยู่หน้ากุฏิ แล้วลุงสวนก็เรียกหลวงพ่อที่อยู่ในกุฏิ พอหลวงพ่อเดินออกมาเห็น ท่านทักขึ้นมาทันทีว่า โอ้โหโยม มากันเต็มลานเลยนะ คุณสนก็งงว่าคืออะไร ลุงสวนก็เลยเข้าไปคุยกับหลวงพ่อ และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง หลวงพ่อท่านบอกว่า งั้นรอสักครู่นะ แล้วท่านก็เดินไปเอากระป๋องมาให้4 ใบ แจกให้คนละใบ โดยข้างในกระป๋องจะมีน้ำมนต์ แล้วท่านก็จุดเทียนไข แล้วหยอดลงไปในกระป๋องทีละใบ แล้วให้เอาไปอาบตัว จากนั้นท่านก็บอกให้กลับบ้านกันได้แล้ว ส่วนสิ่งที่ตามมา เดี๋ยวหลวงพ่อจะหาที่อยู่ให้พวกเขาเอง คุณสนก็งงว่าหาที่อยู่ให้ใคร เพราะว่ามองไปก็ไม่เห็นอะไร พอเดินพ้นออกมาจากวัด คุณสนเลยถามลุงสวนว่า ตอนแรกลุงสวนคุยอะไรกับหลวงพ่อ ลุงสวนก็ตอบกลับมาว่า เอ็งรู้ไหม เมื่อคืนที่เรายิงกันทั้งหมด ตอนนี้พวกมันตามเรามาหมดทุกตัวเลย เพียงแค่นั้นคุณสนก็ขนลุกขึ้นมาทันที แล้วถามว่าอะไรตามมา ลุงสวนตอบว่าเป็นวิญญาณลิง โดยเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่สิงสู่อยู่ตามป่าเขา ลุงสวนก็เลยยังไม่ให้เข้าบ้าน เพราะกลัวว่ามันจะเข้าไปอยู่ในบ้านด้วย ก็เลยต้องพาไปรดน้ำมนต์ก่อน แล้วค่อยเข้าบ้าน โดยเรื่องราวทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้